สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงหน่วยที่สี่กันแล้วนะครับเรื่องการออกแบบงานศิลปะนะครับซึ่งการออกแบบงานศิลปะนี้เราเรียนมาแล้วทั้งหมดสองคลิปด้วยกันนะครับแล้ววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรไปดูพร้อมๆกันครับผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการออกแบบงานสองมิติและสามมิตินะครับมันเป็นอย่างไรออกแบบสองมิติเป็นอย่างไรออกแบบสามมิติเป็นอย่างไรไปดูกันครับนักเรียนครับถ้าพูดถึงสองมิติและสามมิติเรานั้นสามารถเข้าใจแล้วระหว่างสองมิติกับสามมิติมันคืออะไรสองมิติก็คืองานที่มันมีความกว้างกับความยาวถูกต้องไหมครับหรืองานที่มันมีความกว้างกับความสูงนั่นเองนะครับส่วนสามมิติเราก็เรียนมาแล้วนะครับทีนี้ในงานออกแบบเนี่ยมีการนำมาใช้อย่างไรบ้างนะครับในงานออกแบบเนี่ยงานสองมิติเนี่ยมันมีการแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหลักๆด้วยกันครับก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือการออกแบบกราฟิกนะครับประเภทที่สองคือการออกแบบแฟชั่นประเภทที่สามคือการออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์นะครับประเภทที่สี่คือการออกแบบตกแต่งภายในทั้งหมดเนี่ยเป็นงานออกแบบสองมิติทั้งหมดนะครับงานออกแบบกราฟิกเนี่ยนะครับเป็นการออกแบบเพื่อเน้นทางด้านการค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นการออกแบบตราสัญลักษณ์การออกแบบโฆษณานะครับการออกแบบตราสัญลักษณ์คืออะไรถ้าพูดถึงตราสัญลักษณ์นักเรียนอาจจะงงๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันคือการออกแบบโลโก้นั่นเองตราสัญลักษณ์นะครับก็คือการออกแบบชื่อหรือการออกแบบเครื่องหมายการค้าของของหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเช่นตราสัญลักษณ์ทางด้านซ้ายมือหรือโลโก้ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเป็นตราสัญลักษณ์เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับปีพุทธศักราช สองห้าหกสอง นะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะครับทีนี้นะครับครูอยากให้พวกเราได้ดูนะครับว่ามีการใช้หลักการใดในการออกแบบบ้างครับเราจะเห็นว่าหนึ่งคือมีความสมดุลนะครับสองมีความขัดแย้งสามมีจังหวะในการออกแบบสี่มีรูปร่างในการออกแบบแล้วก็ห้ามีความเด่นในการออกแบบหรือจุดเด่น ครูจะไม่พูดถึงในเรื่องของความจุดเด่นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเราได้เรียนมาแล้วนะครับในส่วนที่ครูได้วงไว้นี่คือเป็นส่วนของที่ครูนั้นเน้นให้เราเห็นว่ามันมีความจุดเด่นอย่างไรของภาพการออกแบบโฆษณานะครับการออกแบบโฆษณาคือการออกแบบเพื่อประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งการออกแบบโฆษณาเนี่ยเราสามารถเห็นได้ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนนนะครับหรือว่าจะเป็น ตามห้างสรรพสินค้านะครับการออกแบบเพื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่นั้นจะประกอบด้วยตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเช่นการออกแบบป้ายโฆษณาหรือแผ่นพับอย่างนี้แต่แผ่นพับนั้นเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะครับเราจะเห็นกันในส่วนใหญ่ก็คือในตามโลกโซเชียลต่างๆนะครับจะมีโฆษณาต่างๆนะครับหรือจะเป็นตามสถานที่ทั่วไปนะครับนี่การอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูให้ดูนี่คือการออกแบบโฆษณานะครับตามท้องถนนนั่นเองครับนักเรียนที่นี้ครูมีตัวอย่างนะครับให้พวกเราได้วิเคราะห์กันนะครับเรื่องของป้ายโฆษณานะครับมีอยู่สองรูปด้วยกันนะครับให้เวลาในการวิเคราะห์สองภาพนี้นะครับว่ามีหลักการจัดองค์ประกอบใดบ้างในภาพนี้ครับนะให้เวลาห้าวิด้วยกันครับ ครูเชื่อนะครับว่าพวกเรานั้นมีคำตอบอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับไปดูกันครับภาพทางด้านซ้ายมือนั้นมีอะไรบ้างครับสี ความเด่นจังหวะความขัดแย้งรูปร่างรูปทรงการเคลื่อนไหว ขนาดสัดส่วนและก็ทิศทางนะครับ อีกรูปหนึ่งครับ มีเรื่องอะไรครับสีขนาดสัดส่วนรูปร่างรูปทรงและก็ความเป็นเอกภาพนักเรียนครับทั้งสองภาพนี้มันมีความต่างกันอย่างไรถ้าเราดูแล้วเราจะรู้สึกว่ามันภาพทางด้านซ้ายมือนั้นมันมีการเคลื่อนไหวเยอะกว่านะครับมันเกิดความจุดเด่นมากกว่าภาพทางด้านขวามือเพราะว่ามันมีหลักการจัดองค์ประกอบหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับทำให้ภาพนี้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับต่างจากภาพขวามือนะครับจะมีเราจะรู้สึกว่าภาพมันจะมีความนิ่งนะครับไม่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับทำให้ภาพทางด้านซ้ายมือนั้นเกิดการน่าสนใจมากกว่าภาพทางด้านขวามือนั่นเองครับมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบแฟชั่นนะครับการออกแบบแฟชั่นคืออะไรครับการออกแบบแฟชั่นนั้นก็คือการออกแบบเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับนั่นเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดความนิยมในแต่ละยุคสมัยที่มันมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นในชุดที่ครูออกในชุดที่ครูนั้นได้นำมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับก็จะเหมาะกับพื้นที่พื้นที่อย่างเช่นอาจจะเป็นในส่วนของท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะกับพื้นที่ตรงนั้นนะครับในส่วนของเสื้อผ้าที่ครูได้หยิบยกมาให้ดูนะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับที่ครูได้นำมาให้ดูตัวนี้นะครับอันนี้ขอนิดนึงนะครับว่าตัวนี้เป็นผลงานของนักเรียนนะครับของนาย นพรุตนะครับของโรงเรียนโพธิสารของครูเองนะครับได้มีการออกแบบนะครับลายผ้าไหมนะครับโดยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าไหมของแพรวาของภาคอีสานนะครับซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปทรงเลขาคณิตนะครับแสดงถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ด้วยสีต่างๆเช่นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็ลวดลายของน้ำนะครับถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งมีคอนเซปต์ของ การ์ตูนเข้ามาร่วมด้วยนะครับการ์ตูนอนิเมะนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นแหละครับนำมาร่วมในกับการออกแบบลายผ้าไหมชิ้นนี้นะครับ สามนะครับคือการออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์นะครับการออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์จะไม่เหมือนการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ นะจะไม่เหมือนแต่จะทำงานร่วมกันก็คือการออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์ก็คือให้เรานั้นออกแบบลวดลายเพิ่มเติมจากผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วอย่างเช่นชามนะครับชามเครื่องเบญจรงค์ที่เราได้เห็นนี้นะครับในส่วนของลายนี่แหละครับเป็นการออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์อันนี้จะเป็นงานสองมิตินะครับต่างจากงานสามมิตินะฮะซึ่งสามมิติจะจะต้องเป็นในเรื่องของตัว Product ตัวผลิตภัณฑ์ถูกต้องไหมครับแต่อันนี้จะเป็นการตกแต่งลวดลายครับนักเรียนครับครูมีตัวอย่างนะครับขวดน้ำสองขวดนี้นะครับถ้านักเรียนต้องการจะดื่มน้ำนะครับนักเรียนจะดื่มน้ำ ขวดไหน แน่นอนครับมันจะต้องเป็นขวดที่มีฉลากหรือลวดลายต่างๆถูกต้องไหมครับมันมีความน่าสนใจนะครับมันมีความดึงดูดนะครับ มากกว่าขวดที่ไม่มีฉลากนะครับนะเพราะฉะนั้นนักเรียนครับการออกแบบตกแต่งนั้นก็คือการออกแบบเพื่อให้มันเพิ่มคุณค่ากับผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับซึ่งหลักการในการออกแบบก็จะมีตามไปนี้นะครับเรื่องสีเรื่องรูปร่างรูปทรงเรื่องของความสมดุลและเรื่องของการเคลื่อนไหวต่อมานะครับพูดถึงเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในนะครับการออกแบบตกแต่งภายในนี้คืออะไรครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของภายในอาคารต่างๆนะครับภายในห้องไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือการออกแบบตกแต่งภายในต่างจากการออกแบบตกแต่งภายนอกนะครับซึ่งต่างงานภายนอกเนี่ยจะเป็นของสถาปัตยกรรมแต่เราจะไม่พูดถึงนะครับในห้องนี้นะครับเป็นห้องรับแขกนะครับส่วนของรับแขกนะครับก็คือเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับครับนักเรียนทีนี้ครูมีรูปตัวอย่างนะครับให้พวกเรานั้นช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับว่า รูปตัวอย่างนี้ที่ครูนำมาให้พวกเราได้วิเคราะห์นั้นครับได้ใช้หลักการออกแบบใดบ้างนะครับให้เวลาด้วยกันห้าวิด้วยกันครับ มีเรื่องอะไรครับสีรูปร่างรูปทรงจังหวะดุลยภาพความขัดแย้งและก็ลักษณะของพื้นผิวนะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราได้เรียนผ่านมาหมดแล้วเรื่องของหลักการจัดองค์ประกอบนะครับครับนักเรียนเรามาต่อกันในเรื่องของการออกแบบสามมิติกันครับการออกแบบสามมิติครับต่างจากสองมิติอย่างไรแน่นอนครับมันจะมีต้องมีความกว้างกับความยาวหรือความสูงนะครับอยู่แล้วทีนี้มันเพิ่มในเรื่องของความลึกเข้ามานะครับกลายเป็นงานสามมิติขึ้นมาสามารถจับต้องได้นะครับซึ่งงานออกแบบสามมิติเนี่ยจะจำแนกออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็สองการออกแบบ งานฝีมือนะครับนักเรียนครับถ้าพูดถึงงานผลิตภัณฑ์นะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าในงานออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยมันคือการออกแบบเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามหรือกะละมังหรือว่าจะเป็นอื่นๆนะครับทั้งหมดเลยนะครับเป็นส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับจะใช้วัสดุในการผลิตก็คือพวกยางพาราพลาสติกแก้วนะครับโดยส่วนใหญ่นั้น นะครับจะใช้เครื่องจักรในการผลิตนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดเป็นจำนวนที่มันมากนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูได้นำมาให้ดูนี้นะครับนี่ก็คือขวดพลาสติกขวดแก้วแล้วก็ถุงมือนะครับที่เกิดจากยางพารานั่นเอง ข้อที่สองนะครับก็คือการออกแบบงานฝีมือการออกแบบงานฝีมือนี้ก็คือเป็นการออกแบบเครื่องมือเครื่องใช้เหมือนกันนะครับในชีวิตประจำวันเหมือนกันครับแต่กระบวนการผลิตนั้นต่างกันนะครับกระบวนการผลิตนั้นจะเป็นการผลิตจากมือของเราเองนะครับเป็นงาน handmade นะครับซึ่งวัสดุที่ใช้นั้นจะเป็นวัสดุที่สามารถหาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวไม้นะครับกระดาษหรือผ้าต่างๆนะครับซึ่งในการผลิตนั้นจะเป็นการผลิตในครัวเรือนนะครับซึ่งงานฝีมือเหล่านี้เขาเรียกว่างานหัตถกรรมนั่นเองอย่างเช่นนะครับตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับเป็นงานถักกับงานปักนะครับซ้ายมือจะเป็นงานถักขวามือจะเป็นงานปักนะครับเอาละนะครับนักเรียนเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการออกแบบสองมิติและงานออกแบบสามมิติกันครับงานออกแบบสองมิติก็คือมีลักษณะความกว้างบวกกับความสูงนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นงานกราฟิกงานออกแบบแฟชั่นงานออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์และงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับการออกแบบสามมิติครับการออกแบบสามมิติจะมีลักษณะความกว้างบวกความสูงบวกความลึกนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ และการออกแบบงานฝีมือนั่นเองเอาละนะครับนักเรียนครูมีกิจกรรมให้พวกเรานะครับช่วยกันวิเคราะห์นะครับภาพตัวอย่างสองภาพนี้นะครับว่าเป็นการออกแบบลักษณะใดนะครับภาพที่หนึ่งนะครับกับภาพที่สองนะครับให้เวลาสามวิด้วยกัน ภาพที่หนึ่งนั้นคือการออกแบบสองมิติภาพที่สองคือการออกแบบสามมิตินะครับเพราะว่าเป็นถ้วยชามถูกต้องไหมครับภาพที่สองภาพที่หนึ่งคือการเอ่อคือโปสเตอร์ถูกต้องไหมครับ ครับยังไม่หมดนะครับครูมีสามภาพนะครับให้เราช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าสามภาพนี้เป็นงานสองมิติประเภทใดนะครับให้เวลาด้วยกันสามวิครับ ภาพที่หนึ่งนั้นเป็นการออกแบบโฆษณา ภาพที่สองนั้นเป็นการออกแบบ สัญลักษณ์หรือโลโก้ ภาพที่สามนั้นเป็นการออกแบบแฟชั่นนั่นเองนะครับอ่าตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครูมีนะครับภาระงานให้พวกเราได้ทำกันนะครับ ก็คือให้นักเรียนออกแบบตราสัญลักษณ์ร้านเบเกอรี่นะครับ โดยใช้กระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ นะครับ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ให้เราหาแรงบันดาลใจหรือ inspiration ก่อนนะครับ ว่าร้านเบเกอรี่ที่เราสนใจนั้นมีลักษณะแบบไหน สอง ให้เราเขียนสเก็ตนะครับ เขียนสเก็ต ห้าถึงสิบ แบบลงบนกระดาษนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือจัดทำ Product Design นะครับ เลือกแบบสเก็ตที่เราถูกใจมาหนึ่งแบบ แล้วก็ลงสีเป็น Product Design ขึ้นมานะครับ ตามตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นการสเก็ตนะครับ สเก็ตก่อนว่าตัว Product Design จะมีลักษณะแบบไหนที่เราต้องการ แล้วเราก็เลือกมา หนึ่ง Product นะครับ แล้วก็ลงสีให้เรียบร้อย ตามตัวอย่างที่ครูนำให้ดูครับผม ครับนักเรียนเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ การออกแบบศิลปะนะครับ ออกแบบ สอง มิติและ สาม มิตินะครับ ถ้าเราได้นำมาจัดเรียงรวมกันแล้วนะครับ ก็จะทำให้งานออกแบบนั้นเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้งานออกแบบนั้น สามารถถ่ายทอดเนื้อหาเรื่องราวได้ตรงตามแนวคิดของผู้ถ่ายทอดนั่นเอง เอาละนะครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ทำชิ้นงานเรื่องการออกแบบตราสัญลักษณ์ ร้านเบเกอรี่กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับนำเสนอผลงานการออกแบบตราสัญลักษณ์ร้านเบเกอรี่ของตนเองนะครับ ที่เราได้ออกแบบกันนะครับ ให้เพื่อนๆและครูนะครับได้ฟังกันนะครับ เพื่อที่ครูนั้นและเพื่อนๆจะได้ประเมินนะครับ ว่าเรานั้นสามารถนำเสนอการออกแบบนะครับ ได้ถูกต้องตามหลักการหรือไม่นะครับ พร้อมที่จะให้ข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนางานออกแบบต่อไปนั่นเอง ครับหลังจากที่เรานั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบ สอง มิติและ สาม มิติกันไปแล้วนะครับ และเราได้ออกแบบตราสัญลักษณ์ นะครับ ครูหวังว่านักเรียนนั้นคงจะได้นำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบตราสัญลักษณ์ต่างๆต่อไปนะครับ โดยอาจจะนำตราสัญลักษณ์ที่นักเรียนได้ออกแบบหรือจัดทำในวันนี้นะครับ ไปจัดทำเป็นสติกเกอร์ หรือนำสติกเกอร์เนี่ยไปติดในบรรจุภัณฑ์สินค้าต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราเองนะครับ และอาจจะนำไปจัดเป็นนิทรรศการนะครับ จัดจำหน่ายในราคาแบบย่อมเยานะครับ หรือโพสต์ขายในโลกโซเชียล เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ผลิตภัณฑ์โลโก้ของเราให้เกิดการรู้จัก อย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับ แล้วพบกับครูใหม่นะครับในคลิปถัดไปแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ